ขาดยัง
มาแล้ว
อันนี้เป็นเสื้อ เสื้อกันฝนนะครับ สั่งผ่าน ลาซาด้า อันนี้ให้เราแกะออกมาก่อนให้มันเป็นหูเนาะ แล้วเราก็ใส่อันนี้ ใช้กรรไกรตัดหญ้าใส่มีดกรีดเลยนะครับเนาะ
สีชมพูเหรอ
ใช่
ไว้
เอ้าทำไมเป็นสีอย่างนี้อ่ะ อ๋อรอยเขาติ๊กเบอร์ เอ็กซ์ แอล วัสันว่า
เสื้อกันฝนสีชมพูไหม
เพราะว่ามันมีสีน้ำเงินสีชมพู ถ้ามันมีสีส้มก็เอาสีส้มแล้ว เพราะว่าสี
เออแบบนี้เขาจะได้เห็นใช่ไหม
สีชมพูหรือสีส้มจะได้เห็นชัด เพราะว่าทัศนวิสัยในการมองเห็น ที่เป็นชัดเจนอันนี้ เสื้อ ก็ดีด้วยนะที่เอาเบอร์เอ็กซ์
อืม
แอล มา
มันหนาอยู่นะน่ะ
หนาอยู่ นี่มันจะเป็นแบบเสื้อกับกางเกงนะครับเนาะ เราแขนมันจะเป็นจุ่มๆแบบ อืม
อืมน้ำมันจะได้ไม่เข้าไง
แมวใส่เดวเนาะบัดนี้
ปะนั่นเราว่าสิเอาเบอร์น้อยกว่านี้เนาะ
อะไรนะ
อันนี้เบอร์อะไร
เอ็กซ์ แอล
พอดีเลยนะ
อืมก็ได้อยู่ แล้วก็ใส่ตัวนี้ ปิดเข้าไปเพราะว่า ซิปมันจะได้ไม่เข้ามา น้ำมันจะได้ไม่เข้าในซิปนะครับ โอ้โหอนเลยอ่ะ มันหนาอยู่นะ
อืม
นี่อย่างนี่
หมวก
คือขันเลย
หนูน้อยหมวกใส
อืม
โอ้ดีอยู่นะน่ะ
นี่เป็นกางเกงนะครับเนาะ อืม
ปัญหาคือกางเกงนี่นะ
โอ้เก่งนี่ใส่ได้ปะ
จะใส่ได้ไหม
โอ้มัน โอ้มันเนี่ย โอ้มันกัน อาจจะต้องซื้อใหม่อีกอันนึงนะ เป็นยังคือว่าถอดกางเกงทำไมมันมันมันถอดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นชุดกันฝนนะครับว่ามีผู้ใดในโลกนี้ ที่ ที่ถอดเสื้อผ้าใส่ชุดกันฝนนะครับเนาะ มันก็เลยต้องใส่หัวหัวยังมันก็เลยต้องใส่เข้าไปเลย โอ้
เราจะใส่มือได้ใส่กระโปรงล่ะ
เดี๋ยวถอดกระโปรงออกใส่กางเกงใน แบบสุภาพสตรี มันก็ได้อยู่ละ
โอ้ยชุดกันฝน
มันขี่ขับรถมอไซค์ไปได้
ชุดกันฝนหรือว่าชุดดับเพลิงเนี่ย
มอไซค์มันก็ มันบ่ได้ครับ
เป่าแตกก่อน
มันสามารถเก็บขาได้ มันก็ได้อยู่หรอก มันบ่ได้หรอก มันบ่ได้ครับ โอเค อ่าถ้าสมมุติว่า อ้วนนะครับเนาะ ถ้าสมมติคุณมีส่วนสูงร้อยห้าสิบเก้าและมีน้ำหนักเก้าสิบห้า ขอแนะนำว่าคุณต้องใส่เบอร์ สอง เอ็กซ์ หรือ สาม เอ็กซ์ ไปเลยนะคะ ไม่ได้ยังหน่อย
ทำไมมันไม่เป็นแบบคุ้มๆยาวๆไม่เป็นชุดคุ้มอ่ะทำไมมันเหมือนชุดดับเพลิงเลยอ่ะไม่ใช่กางเกงแยกเสื้อ
อ้าวเห็นว่าชุดกันฝนเธอ ผู้ห่อน
<laughs> มันคือชุดดับเพลิงเลย
อ๋อเจ้าหัวอย่างเงี้ย หัวไม่มีมารยาท
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> เสื้อมันดูดีอยู่นะแต่พอใส่กางเกงแล้วขำอ่ะ
เดี๋ยว
หนาไหมหนาไหมพี่
มันก็หนาอยู่
เป็นตะแตกเผาไหม
ถ้ามันแบบว่านั่งลงไปมันก็จะแตกอยู่ล่ะ ถ้าหากว่าเราถอดกางเกงตัวเนี้ยออกมันจะใส่ได้พอดีเลย แต่ใครกันล่ะ เวลาฝนตกแล้วถอดเสื้อผ้าออกแล้วใส่ชุดอย่างนี้มันไม่ใช่ไหม
ไม่งั้นมันก็จะใส่ทำไมเนาะ
เออมันก็ต้องใส่คลุมไปเลยโอ้ อ่ะก็ไม่ใช่ความผิดของเขาหรอกของเขาดีอยู่ แต่ มันเล็กไปสำหรับเรา เราต้องสั่งใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ
โอ้ยไปซื้อเอาเธอไม่ต้องสั่งแล้วไหม
โอเค โอเคครับขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ